ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูเต๊กคุณชนะนะครับ วันนี้ผมจะมา ขยายพันธุ์ไหมก็อาจจะแค่ขยายพันธุ์ก็ได้นะ ผมอาจจะขยายพันธุ์สัตว์ต่างๆนะฮะ ซึ่งบอกเลยนะ ว่าผมขยายพันธุ์บ่อยนะ ขยายพันธุ์เก่งแหละ ฮ่า คลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วสำหรับ อี พี สองก็นั่นแหละครับทุกคน ผม นั่นแหละฮะ ถ้าพ่อค้าเร่ร่อนมาอีกเมื่อไหร่นะฮะ เตรียมตัวโดนนะฮะ ใช่ครับ คือแบบมันยากอะ แต่ผมขอปรับเป็นโหมด เวลาดีไหม ไม่เอาไม่เอา ผมขอปรับเป็นสภาพอากาศฝนตกนะฮะ มาเลยตกมา ฝนตกมาเท เทลงมา ให้หน้าตกลงหน้าตกลงหน้าตกลง เออ ค่อยโล่งหน่อย เมื่อกี้นี่ผมหน้าร้าวเลยปะ ครับ แป๊บเดียวหนึ่งนาทีแล้วอะนะครับ แล้วผมไปขยายพันธุ์ไก่ก่อนเจ้าไก่ อ่าได้แล้วไก่น้อย อ่าแล้วผมก็ ก็ก็ไอ้นี่นะฮะ ซึ่งเร็วๆ ซึ่งแบบ นานๆนี้นะฮะ นานๆ นานๆ นานๆนะ ซึ่งถ้าช่องผม ผู้ติดตามเยอะๆอาจจะมีการทำสมัครในช่องแล้วนะฮะ และ ผมอาจจะซื้อกล้องสักตัวนะ มาทำ ว่า ของผมคืออะไรนะ คำตอบก็คือจะเป็นยูทูบเบอร์ต่างๆนะหรือไม่ ซึ่งผมจะตอบภายในคลิปนี้เลยนะครับ คำตอบนะ คือมันง่ายมากครับ คือมันจะเป็นรูปโซนิกต่างๆนะฮะ คือมันจะมีระดับโซนิกเหมือนช่องไลท์ดูเลอร์นั่นแหละ แต่มันก็จะไม่เหมือนมากนะ เพราะเดี๋ยวหาว่าก๊อปนะ เพราะว่าโซนิกของผมเนี่ยมันจะเป็น รูปตัวทั้งตัวเลยนะ แต่ผมจะเป็นคนวาดเองนะ มันก็เลยไม่ค่อยเท่นะครับ มันเลยดูไม่ค่อยเท่นะ เดี๋ยวพอคุณเจอก็รู้เองนะ ว่ามันเท่หรือ ไม่เท่นะ ถ้าเท่เดี๋ยวผมมาประกาศในคลิป หน้านะ มาเลยเจ้าไก่ ซึ่งบอกเลยนะว่าผมเอาไว้สร้างฟาร์ม monster แต่กลายเป็นสัตว์มาเกิดนะ ซึ่งมันก็มาเกิดที่ที่ผมแบบงงๆนะ ซึ่งมันก็เกิดมาเองนะ บอกเลยนะว่าคลิปนี้เนี่ย ผมก็ไม่ได้ทำอะไรบ้างนะ เห็นบ้างทุกคน แป๊บเดียวจะจบคลิปอยู่แล้ว แป๊บเดียวตรงไหน เหลืออีกตั้งนาน โอ้ไม้ ไม้ jungle นะ อ่า นี่ เอ้ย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  เน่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  ผมว่าคอกมันคับไป ผมว่าคอกมันคับไปอ่ะ เดี๋ยวผมคงต้องไปขยายคอกแล้วนะครับ ในคลิปหน้า นะ คลิป อี พี สี่ เนี่ยบอกเลยนะ คอกใหญ่นะ ไม่เล็กเหมือนเดิมนะ เชื่อผมนะ คอกใหญ่มาก โห คือแบบผมมีกินทั้งชาติอ่ะ ดูดิครับ มีกินชาติหน้า มีกินยันชาติหน้าครับ พี่พี่ คุณผู้ชม คือผมมีกินไปยันโชคหน้านะครับ คือมีเยอะมากนะฮะ ซึ่งใครที่อยากให้ผมมาทำ คิว แอนด์ เอ ก็ออกในคลิปหน้านะ คลิปนี้ไม่ได้ทำนะ คลิปหน้าทำแน่นอนครับ เดี๋ยวขอปลูกเพิ่มตรงนี้สักหน่อยนะฮะ เดี๋ยวขอปลูกตรงนี้เพิ่มสักนิด นะ แล้วฟาร์มอะไรมันก็จะมาตอนที่ผมปลูกนะ นี่คือปุ๋ยวิเศษนะครับ ใช้ใช้ปุ๋ยอะไรนะครับ ผมก็งงเหมือนกันนะว่าทำไมปุ๋ยในแมปนี้เนี่ย ในแมปที่ผมโหลดมาเนี่ยมันไวจังนะ เพราะผมก็ปรับไม่ได้นะครับ ก็คือผมอยากให้ปรับแบบ มันช้าๆเนี่ย เนี่ยดูดิ หรือว่าเขาใช้ปุ๋ยปุ๋ยในฟางต้มน้ำมันหอยเหรอครับ ใช้ปุ๋ยฟางต้มน้ำมันหอยใช่ไหมครับ ผมว่าน่าจะใช่นะ ไวขนาดเนี้ย ดูครับ นี่คือการเจริญเติบโตนะครับ นี่คือการเจริญเติบโต ของพืชที่ใช้ปุ๋ยตาน้ำมันหอยนะครับ แป๊บเดียวจะจบคลิปแล้วเหลืออีกห้านาทีจบนะครับ ซึ่งมันก็เสียเวลากับสิ่งนี้นั่นเองนะ แล้วก็ถึงช่วงที่บางคนอาจจะรอคอยหรืออาจจะไม่ได้รอนะครับ นั่นก็คือ นั่นก็คือ ใช่ครับ ขยายรั้ว แต่ว่า เราจะขยายยังไงล่ะ เออ ดินมีสี่บล็อก เฮ้ย ขยายเถอะ อืม ขยายมาสัก นิด สักหน่อยนะ บอกเลยนะว่า ว่าฟาร์มที่ผมทำไอ้เนี่ย ทำแกะ ทำที่ spawn แกะพวกนี้นะ บอกเลยนะ เสียดินทั้งหมดเพื่อสิ่งนี้ ลุงนี้น่าจะเอามาทำสิ่งอื่นนะนี่ เปลืองดิน เปลืองดิน บอกเลยครับ เปลืองดิน มันเปลืองดิน คลิปหน้าบอกเลยนะ ดีนะ คือแกะนะ บอกเลยนะ คลิปหน้าเนี่ย ไฮโซนะครับ คลิปหน้าเนี่ยบอกเลยนะ เกาะผมจะใหญ่ คือ อี พี สี่ เนี่ยเกาะจะใหญ่นิดหน่อยนะครับ ถ้าบางคนสังเกตไม่เห็นก็อาจจะคิดว่าเกาะเท่าเดิมนะ ซึ่งจะถึงช่วง ท้ายคลิปแล้วครับ ดูดิ อีกสามนาทีเองครับ เห็นปะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็จะเห็นนะ อีกแค่สามนาทีก็จบคลิปแล้วนะครับ เนาะ โหเสียดาย เสียดายจังอะ คลิปหน้านะ ผมจะมาสอนวิธีทำอะไรนะหรอ คลิปหน้าเดี๋ยวบอกเลยนะว่า ผมจะสร้างดาบไม้มานะครับ หนึ่งดาบนะครับ และรั้วเนี้ยมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับก่อนนะ คลิปนี้ เอ้ย จบไวไปหน่อยปะ ผมว่าจบไวไปหน่อยนะ ผมว่าน่าจะจบไวอ่ะ อืม งั้น เก็บผลผลิตโดยใช้มือก็แล้วกัน นี่ จะได้เห็นว่ามือพี่เอิร์ธ เป็นยังไง ซึ่งก็คลิปที่แล้วที่ผมบอกไปนะ ว่าผมจะไม่เปลี่ยนไอ้นี่อีกแล้วนะ skin เปิดช่องอีกแล้วนะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า เกลียดครับ ใช่ครับ ผมกว่าผมจะพิ กว่าผมจะเลื่อนหาได้แต่ละอันเนี่ย หายากยาก แต่คลิปแจก skin ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะ ก็ยังอยู่นะ แต่ผมได้เลื่อนลงวันอังคารนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจ ผมชอบลงแบบเอาชีวิตรอดแล้วนะ แต่ก่อนนี่ ลงแบบไอ้นี่เยอะมากนะครับ แต่ก่อนนะ ลงไอ้นี่อย่างเดียวเลยอ่ะ อืม ใช่ครับ ผมลงไอ้นี่ ผมลงแบบแจก skin รัวๆเลยนะ แป๊บเดียวครับ โตครับ ใช่ครับ คลิปหน้าเนี่ยบอกเลยนะว่า ใช่ครับ ผมต้องมาเก็บใหม่ครับ แต่ผมก็ต้องปลูกใหม่เดี๋ยวไม่มีกินนะ นี่พอผมออกนะ ซึ่งผมสามารถเดินได้นะตรงนี้ เห็นไหมครับ นี่คือฟาร์มอัตโนมัตินะครับ อืม torch ผมไม่มี torch มี ผมมี torch นะ แต่ว่าไอ้นี่นะ ผมเอามาปักเล่นแล้วอะ อืม ผมได้มาแค่นี้จริงๆนะ ตอนที่มัน drop กล่องมา ผมได้ torch ครับ อ้าว อะ เอ้ามันไม่เข้าไปครับ มันมันไม่เข้าไปครับ มันมันไม่เข้าไปครับ มันไม่ยอมเข้าครับ ผมต้องล่อซีดนะครับผมต้องล่อซีดตามมันมานะครับ มันต้องตามกลิ่นซีดนะครับ มันจะตามกลิ่นซีดมานะครับ ตามมาเลยตามมาเลยเจ้าหนู เองตามกลิ่นซีดมา ตามมา ตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลย เดี๋ยวคงต้องทำฟาร์มอัตโนมัติแล้วมั้ง เนี่ยครับ ป้อนป้อนป้อน ป้อนป้อน ป้อนป้อนแล้วก็ป้อนเออโตละ หน้าตาดู เอาเกิดป่ะครับ เกิดป่ะครับ อ๋อไม่น่าเกิดนะอ้าวจบแล้วนี่ว่ะ